โคตรแบบ มีตุ้มดินนี่ใบเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว อย่างนี้โอกาสรอดจะมีสูง สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm เดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อน <laughs> มันหนาวพี่น้องไม่ต้องแปลกใจคือตอนนี้ผมตื่น ตีสามสามครึ่งเป็นเวลาปกติของผมตอนนี้ถ่ายคลิปเป็นเวลาตีสี่ ไก่เริ่มขันละ มาทำคลิปเร่งด่วนไงพี่น้องเอ่อทำคลิปอัปเดตต้นตาลเพราะมีหลายท่าน สอบถามมาว่าอาการต้นตาลที่ขุดมาเป็นยังไงมั่งบอนไซต้นตาล เราจะมาพาไปดูไปชม จะได้มีข้อสรุปสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากขุดตาล ว่าขุดมาแล้วจะรุ่งหรือจะร่วงจะได้ดีหรือจะเลิกขุดดี ซึ่งผมก็ได้ข้อสรุปมาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับเป็น ตาลต้นแรกๆชุดแรกๆที่ผมทำการขุดมา ผมขุดมาสามสิบต้นแต่เหลืออยู่แค่นี้ซึ่ง ในความเหลืออยู่แค่นี้ก็มีโอกาสที่จะร่วงตายอีกอันนี้เป็นชุดแรกนะพี่น้องนะ ที่ผมขุดหลังจากที่ขาพอจะเริ่มหายเอาเรามา วิเคราะห์ไปด้วยกันสาเหตุการตายของไม้ อันนี้เป็นไม้รุ่นแรกแล้วก็ตายนะส่วนหนึ่งตายส่วนหนึ่งรอด มาดูสาเหตุ ชุดแรกที่ผมขุดเลยด้วยความมั่นใจด้วยความไม่รู้ นี่คือ ความไม่รู้บวกก็ความอยากลอง เพราะว่าอะไรไปถามเขาเยอะแยะมากก็บางทีก็เกรงใจเขานะครับเนาะ ก็ลองเองด้วยอยากหาประสบการณ์เราจะได้มาข้อสรุป อ่ะมาฟังข้อสรุปนะ บีบเห็นไหมน่วมเลย นี่เป็นตาลต้นแรกๆชุดแรกๆที่ผมขุดมาวันนั้นสิบต้น เนี่ยแล้วผมขุดเซตแล้วผมกรีด กรีดกาบใบมันออกเลย กรีดกาบใบอย่างเงี้ยกรีดออกเลย ปรากฏว่า ตอนแรกผมคิดว่ามันจะสักเดือนหนึ่งคงจะรู้ผลถึงจะรู้ผลว่าจะจะจะรุ่งหรือจะร่วงนะ ปรากฏว่า ห้าวันเท่านั้นเองพี่น้อง เริ่มนิ่ม นี่ผ่านมาสิบวัน น่วม เป็นเน่าเชื้อรา แล้วในการขุดของผมจะแบ่งขุดเป็นหลายประเภทนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบเรียนรู้ชอบทดลอง ยอมเหนื่อยเพื่อที่จะได้รู้เข้าหน้าเข้าหลังมันจะได้มีวิชาจะได้เป็นจำไว้ด้วยเป็นบทเรียน อันนี้ผมขุดเป็นแบบมีตุ้มดินมาด้วย นี่เป็นขุดเป็นตุ้มดินเล็กๆประมาณนี้นะ อย่างที่เห็นในคลิปที่การขุด แล้วก็กรีดใบมาพร้อมเลยนี่ ร่วง สิบต้น ร่วงหมดเลยไม่มีเหลือ นี่ก็ อันนี้ อันนี้ เป็นไม้ที่ผม ขุดมารุ่นเดียวกันก็ต้นนี้ เอาลืมเปิดเฟซ เดี๋ยวเปิดเฟซก่อนพี่น้องเออนี่ คือถ่ายตีสี่ลืม <laughs> นี่ อันนี้เป็นไม้ขุดมารุ่นเดียวกันแต่ว่าต้นจะใหญ่กว่า ยังแข็งอยู่พี่น้อง แล้วอันนี้ผมทายาฝาแดงนะ ทายากันเชื้อราอะไรด้วย นี่ยังแข็งยังแข็งยังบีบไม่ลงแต่จะแต่จะออกยอดไหมแค่นั้นแหละ อันนี้ก็อย่างที่บอกหาประสบการณ์ คือผมตัดยอดออกเลยเพื่อที่จะให้มันเป็น ยอดกูดสั่งสั่งยอดใหม่อ่ะสั่งใบใหม่อ่ะ นี่นะโคตรเป็นแบบมีตุ้มมาด้วยอันนี้ยังห้าสิบห้าสิบยังรุ่นกันอยู่ นี่ แต่ว่าต้นมันจะใหญ่กว่ากันเล็กน้อย นี่แข็ง ยังแข็งอยู่ยังบีบไม่ลงอันนี้ยังมีซีดรุ่น อันนี้มาดู ต้นนี้ผมขุดโดยที่ ไม่กรีดกาบใบออก แต่ใช้วิแต่งัดออกโดยไม่มีตุ้ม นี่ อันนี้ขุดแบบงัดไม่มีตุ้ม คือไม่มีดินติดรากมาเลยนะพี่น้อง อ่ะน่วมแล้ว สิบวันสองอาทิตย์แล้วมั้งที่ขุดอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยเป็นรุ่นสองอาทิตย์อ่ะสิบกว่าวันอ่ะ เนี่ย นี่อันนี้คือแบบ ไม่มีตุ้มดินไม่มี อะไรมาเป็นถอนเหมือนถอนมานะพี่น้องแล้วมันรากมันจะมีน้อย สี่ห้าเซน สิบเซนประมาณนี้ อันนี้ ก็เป็นไม้รุ่นเดียวกันที่ขุดมานี่ที่เห็นมียอดใบกำลังยังเขียวอยู่ อันนี้เป็นการขุดแบบมีตุ้มดิน นี่นะแต่ใบใบไอ้นี่ ใบที่โดนตัดเนี่ยมันจะแห้งเป็นสีน้ำตาลแต่ช่วงที่มันเริ่มแทงสูงขึ้นมาซึ่งตอนที่ตัดมันอยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้มันเริ่มสูงขึ้นมา อันนี้ก็เชิงบีบนุ่มๆนุ่มๆแต่ข้างล่างยังแข็งเป๊กอยู่ ก็ยังรุ่นต่อไปห้าสิบห้าสิบ นี่ก็เหมือนกันนี่ อันนี้แบบไม่ตัดยอดนี่โคตรมาแบบมีตุ้มดินมีรากค่อนข้างเยอะ นี่ อ่ายังมีโอกาสรอด เพราะว่าต้นยังแข็งเป็นไม้โคตรมารุ่นเดียวกัน แต่พวกที่กรีดกับใบ นี่ นิ่มทุกต้นเลย นี่ อย่างที่บอก บางต้นก็จะ โคตรแบบไม่มีตุ้มดิน ลองมาหลายๆวิชาหลายๆวิธีไงพี่น้อง อันนี้เป็นต้นเล็ก ต้นเล็กอยากลองรู้อันนี้โคตรแบบมีตุ้มดินมาเพราะว่ามันอยู่ตื้นเราก็อยากใส่กระถางเล็กทำทำบอนไซตาลต้นเล็กๆจิ๋วๆปรากฏว่าไม่ไม่ดี ไม่ต้องขุด แต่คนอื่นอาจจะมีเทคนิควิชาที่ดีนะครับอย่าเอาอย่ายึดถือผมเป็นข้อสรุปนะอันนี้เป็นเป็นการหาวิชาความรู้ส่วนตัวของผม นี่ อันนี้ใบยังเขียวดูเขียวอยู่แต่นี่ ใบ เริ่มเหี่ยวแต่ต้นน่ะนิ่มไปแล้ว นี่มาดูต้นนี้ อันนี้เป็นที่ขุดมาแบบว่าได้มาเหมือนจะเป็น มันกำลังงอกอะพี่น้อง อันนี้ยังเขียวสดใสอยู่ ขุดมารุ่นเดียวกันกับพวกนี้แหละ อายุนี่ อ่า นี่ถ้าขุดมาแบบนี้ ยังยังเห็นแววอยู่ว่า น่าจะมีโอกาสรอดแต่ก็หูกว่าจะได้ต้นขนาดนี้นะ กี่ปีอะ คือไอ้ตาลพวกนี้ผมก็เห็นมาตั้งแต่สมัยผมเลี้ยงวัวนะ มันอยู่กับครู อันนี้เป็นต้นที่ โคตรแบบ มีตุ้มดินนี่ใบเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว นี่ ไอ้พวกที่ไม่มีตุ้มดินก็พวกที่กรีดกาบใบอย่าหาทำ <laughs> อันนี้มาเป็นชุดหลัง ชุดหลังมาอีกที่ไปขุดเป็น กลุ่มกอแล้วก็ มาแบบมีตุ้มดินจะเห็นว่ามีดินเก่านะพี่น้อง เห็นไหมมีดินเก่า นี่ เป็นไม้สามลำเป็นกลุ่มกอ ซึ่งต้นยังแข็งเป๊กอยู่แล้วยอดอ่ะ ก็ยังเขียว ยังสูงขึ้นเรื่อยๆ อืมยังยังมีหวังอยู่นะผมว่า ผมว่ามีหวังอยู่ นี่คือต้นยังแข็ง อ่านี่ เราไปดูต้นนี้ ห้าต้น ที่ขุดมาที่หลังเขาแต่กับหลังเขาแค่วันเดียวแค่นั้นแหละ ที่ให้ลูกไปช่วยขุด นี่ ยอดเริ่มสูงแล้วครับเนี่ย แต่อันนี้ประมาณอายุประมาณ กี่วันวะสิบ สิบเอ็ดสิบสองวันประมาณนี้แหละอันนี้ขุดเป็นแบบเป็นตุ้มดินมาเลยหลังจากที่ขุดชุดแรกมาแล้วต้นพวกนู่นนะครับนู่นน่ะ ที่ขุดพวกนู่นมาแล้ว เราก็มาโพสถามเพื่อน ทักถามคนที่เขาเคยขุดเขาบอกว่า จะกรีดกาบใบ อย่าไปตัดกาบใบมันออก ไม่งั้นมันตายซึ่งถามจากที่หลังจากที่ผมไปขุดไอ้รุ่นนู้นแล้วนะกรีดกาบใบแล้วนะ จริงตามเพื่อนบอก นี่พวกนี้ขุดมาแบบมีตุ้มดินหนา นี่ คือคือตุ้มตุ้มกว้าง ต้นใหญ่ ก็คืบหนึ่งโกบไม่รอบหรอกก็ต้องใช้สองกำมือพี่น้อง สองสองสองมือกำไม่ใช่สองกำมือ <laughs> นี่สองมือ นี่ ยังแข็งเรายอดก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนขุดมาในยอดยังอยู่ประมาณนี้นะ นี่นี่สูงขึ้นมาละ นี่ก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อ่า อย่างพาตีละครั้งละเออ ได้ใกล้จะได้เวลาออกหาขุดไม้อันนี้ก็เป็นที่ผมแบบ ไม่ไม่ขุดเอ้ยไม่ใช่ไม่ขุด <laughs> ไม่เอากาบใบออกเอาเป็นตุ้มมา เป็นตุ้มมาหมดเลยพวกนี้สี่ต้น และเพื่อให้หายสงสัยจริงๆนะ ต้นนี้ ขุดมาแบบ ไม่มี ไม่มีดิน นี่ ทำให้มันหายสงสัยผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วผมสงสัยขุดมาแบบไม่มีดิน แล้วมาใช้ดิน อ่าบอนไซปลูก แต่ผมไม่ได้ตัดกาบใบออก ตอนนี้ยังแข็งอยู่อาจจะเป็นเพราะว่า ยัง ยังไงล่ะ ยังไม่กี่วันมั้งสิบกว่าวันมันยังไม่ยังไม่ได้ผลที่แน่ชัด นี่ เอาละ ทีนี้มาฟังข้อสรุป การอัปเดตบอนไซต้นตาล เพราะว่าหลังจาก ทำคลิปแล้วมีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนฝูงแล้วแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปดูสวนที่เขาขุดล้อมต้นตาลขายผมได้ความรู้มา อันนี้เป็นความรู้เลยพี่น้อง เขาบอกว่า ตาลอย่าไปขุดต้นที่มันเล็กๆถ้าจะให้รอดให้สวยอ่ะอย่าไปขุดเล็กๆแบบพวกนี้ เนี่ย ให้ขุดรุ่นประมาณอย่างที่ผมขุดอย่างเงี้ย อ่ะเวียนหัวหน่อยเด้อนี่ขุดรุ่นนี้ แล้วขุดมาให้มีรากรอบให้ให้ให้มันไม่ใช่รากรอบให้ตุ้มดินมันมากๆเขาไว้ แล้วถ้าจะให้รอดชัวร์ๆให้ทำการขุดอ้อมแล้วก็เอาสเลนไปห่อยาเร่งรากไปลดเอาเอเอาขุยมะพร้าวใส่สเลนห่อยาเร่งรากไปลดไว้สัก สองสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนน่ะจะชัวร์ที่สุดแล้วค่อยไปงัดมาไปตัดมา แต่เราจะทำได้ไหมแค่นั้นแหละเพราะว่ามันมันอยู่ตามไร่ตามนาเนอะบางทีเราไปขุดแล้วตัดแล้วเจ้าของนาก็ เกิดไถเกิดอะไร เราขุดเราก็ต้องเอามาเลย เจ้าของที่เขาทำตาลขายเป็นอาชีพแบบพี่น้องทำตาลขายเนี่ยไซเนี่ยหรือใหญ่กว่าเนี่ย เขาแนะนำ ขุดอย่างนี้แหละขุดต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องกรีด กาบใบออกเขาบอกว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาทำเป็นอาชีพ นี่นี่จะเห็นว่ายอดเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่มันจะ ถ้าเราอยากทำบอนไซ คงต้องรอสัก สามสี่ เดือน แล้วเราค่อยมาเริ่มทำการกรีดกาบใบแล้วการกรีด ใบออกอย่ากรีดทีเดียวหมดทั้งต้น กรีดทีละสองใบใบสองใบ พอใบมันแห้งแล้วอย่างนี้อย่างนี้นะ ใบแห้งแล้ว อ่าสักเดือนหนึ่งครึ่งเดือนอ่ะกรีดใหม่กรีดใหม่ ค่อยๆทยอยกรีด อันนี้เป็นความรู้ที่เขาทำ มาก่อนเขาได้แนะนำเขาสอนมา แต่คนที่เขาทำนั้นเขาไม่ค่อยเน้นทำเป็นบอนไซเขาก็ทำเป็นไม้จัดสวนเขาจะเอาเป็นตาลต้นใหญ่กว่านี้ แต่ก็เรานำความรู้นั่นมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะได้ผลอ๋อแล้วที่สำคัญลืมบอกนะพี่น้อง เวลารดน้ำอ่ะ อย่าไปฉีดใส่ ให้น้ำมันลงตามกาบใบอย่างนี้เด้อ นี่ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่คนเขาขุดไม้ขายอ่ะ เขาแนะนำมายิ่งถ้าเรากรีดกาบใบอย่างนี้นะ เนี่ยเหมือนในรุ่นรุ่นนู้นอ่ะ เหมือนในพวกนู้นอ่ะ ถ้าเรากรีดกาบใบมาน่ะแล้วเราไปรดน้ำอ่ะ น้ำมันถูกมันจะเป็นเชื้อราแล้วเน่าได้เร็วมากเลยแล้วก็ผมว่าจริงอย่างที่เขาแนะนำนะ เพราะเนี่ย พวกนี้ที่ผมกรีดเวลารดน้ำอ่ะ ผมจะฉีดสายยางรดเลย เนี่ยมันถึงแบบว่าแทนที่จะเป็นสักเดือนหนึ่งครึ่งเดือนอะไรอย่างที่คิดว่าถึงจะรู้ผลนะปรากฏว่า สามสี่ วันเริ่มเป็นเชื้อราขาวๆแล้วก็เน่า นี่ก็ได้แล้วเรียบร้อย ต้นนี้ก็เรียบร้อยอันนี้แบบอย่างที่บอกว่าขุดมาแบบไม่มีดิน ข้อสรุปคือ ขุดมาต้องมีตุ้มดิน และอย่ากรีดกาบใบโอกาสรอดจะสูง นี่โอกาสรอดจะมี นี่ เอาละครับพี่น้อง ก็ได้ข้อสรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังสรุปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะขอออกตัวเพราะว่าไม้มันก็ขุดมายังไม่ถึงเดือน แต่ก็ เป็นการที่ผมมันไปหาความรู้มาจาก การถามคนที่เขาขุดต้นตาลขายเป็นอาชีพทำเป็นไม้จัดสวน เขาแนะนำว่าขุดแบบนี้เนี่ยแบบด้านหลังผมห้าต้นเนี่ย ขุดมีตุ้มดิน แล้วก็ไม่ต้องกรีดกาบใบ เวลารดน้ำอย่าไปรดน้ำลงไปในซอกใบให้รดเฉพาะ ดินในกระถาง อ่าเราก็ไม่ต้องรดบ่อยสองสามวันรดครั้งสองสามวันรดครั้ง ยาเลี้ยงรากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นี่อย่างนี้โอกาสรอดจะมีสูง เป็นการการันตีมาจากคนที่เขาทำบอนไซตาลเอ้ยไม่ใช่บอนไซตาลขุดตาลล้อม ซึ่งถ้าขุดเป็นต้นใหญ่นะโอกาสรอดมันจะสูงกว่าเพราะว่าอะไรมันก็เหมือนต้นมะพร้าวต้นหมาก เพราะว่าตาลน่ะ มันก็อยู่ในตระกูลปาล์มเขาบอก มันก็จะออกรากใหม่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยต้นที่เขาขุดอ่ะเขาจะขุดประมาณต้นขนาดหนึ่งโอบ สูงประมาณเมตรสองเมตรเอาไปจัดสวนแต่ไส้นี่เขาก็ขุดนะถ้ามีลูกค้าออเดอร์ ผมก็ไปขอความรู้เข้ามา เอาละครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูให้ฟังแล้วเนาะน่าจะได้ข้อสรุป นะข้อสรุปก็ประมาณนี้แหละหนึ่งขุด ให้มีตุ้มดิน อย่ากรีดกาบใบ อย่าลดน้ำใส่ กาบใบให้ลดเฉพาะในดิน แล้วก็ระวังเรื่องเชื้อรา ขุดต้นที่มันใหญ่ๆสักหน่อยสักโคนขาขึ้นไป หาขุดประมาณนี้นะครับพี่น้องเอาละเดี๋ยว ให้มันผ่านไปได้ อีกสักเดือนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่สำหรับ บอนไซต้นตาลเดี๋ยวผมจะไปทำการ หาขุดเพิ่ม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมกับการอัปเดตบอนไซต้นตาล จะรุ่งหรือจะร่วง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม